อ้าวสวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆอ่าวันนี้ก็มาคุยกันเนาะมาคุยกัน พอดีมีเพื่อนนักสะสมนะหลายคนนะครับอ่าไลน์มาถามว่าทำไม ผมได้ชื่นชอบในพระกริ่งเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังเนาะมาเล่าสู่กันฟัง อ่าแต่ว่าก่อนอื่นนะ ขอให้เพื่อนๆนะอ่า ช่วยกดติดตาม ช่อง YouTube นะ YouTube ของผมคือ ช่องพี่น้อยวัตถุมงคลไทยนะเป็นภาษาไทยนะครับส่วน Facebook ก็จะ ภาษาไทยเหมือนกันพี่น้อยสกลนครนะ พี่น้อยเว้นวรรคสกลนครคือ Facebook นะ ฝากช่วยกด ติดตามให้ด้วยนะ ทีนี้เรามามามาคุยกันเรื่องพระกิ่งว่าทำไมผมถึงได้ชอบ นะอันนี้ก็ตอบตอบให้ พระกิ่ง อันดับแรกเลยพระกิ่งสร้างยากนะเท่าที่ผมศึกษามาพระกิ่งดีๆสร้างยาก ขออภัยครับ สร้างยากมากยิ่งเป็นยุคโบราณนะ สร้างแบบนวโลหะอ่าก็คือนวะคือเก้านะ โลหะเก้าอย่างนะครับมันก็ มีทั้งทองคำมีทั้งเงินอย่างเงี้ยเป็นอะไรที่ ผู้สร้างถ้าไม่มีเงินมากพอ สร้างพระกิ่งยากนะครับยุคโบราณนะ อันนี้ผมพูดถึงอาจจะเป็นยุคก่อน ปีสองพันห้าร้อยนะ แต่ว่าหลังสองพันห้าร้อยมาแล้วเนี่ยเป็น เป็นโลหะที่อาจจะเป็นปัญจะเป็นปัญจโลหะคือ อาจจะเป็นประเภททองเหลืองไปแล้วก็ได้เป็นทองเหลืองเป็น อทองผสมก็คืออาจจะเป็นโลหะผสมที่ ที่มีอยู่ใน ในบ้านเมืองเราเยอะขึ้นเยอะกว่าช่วงปีสองเอ้ยก่อน ปีสองพันห้าร้อยนะ อ่าทีนี้ เออพูดไปเรื่อยก็ลืม อ่าผม ชอบ ในพระกิ่งเพราะว่าผมได้ไปอ่าน อ่า เรื่องที่ สมเด็จพระสังฆราชแพรนะท่าน ได้เอาพระกิ่งนะมาแช่ แช่ทำน้ำน้ำมนต์ น้ำมนต์ให้อาจารย์ของท่านก็คือพระวรรณรัตน์แดงใช่ไหม อาอาจารย์ท่าน ป่วยอาจารย์ของท่าน อาพาธด้วยด้วยด้วยน่าจะเป็น อหิวาใช่ไหมยุคนั้นนะยุคนั้นนะเป็นโรคอหิวาหาระบาดอะไรพวกนี้ อ่าท่านก็ทำอาราธนาพระกริ่ง ไปทำน้ำน้ำมนต์ให้อาจารย์ได้ดื่มกิน ปรากฏว่า อาจารย์ของท่านนะครับหายนะหาย หายดีแล้วก็เห็นบอกว่ามีการ ทำน้ำ น้ำมนต์จากพระกิ่งเนี่ยไปพรม บ้านเมืองนะพรมอาอาจจะเป็น กรุงเทพไหมขออนุญาตเรียกเป็นกรุงเทพไหมความเข้าใจนะง่ายๆก็คือ อาจจะเป็นบริเวณวัดของท่านหรือผู้ที่มา กราบไหว้ท่านมาให้ท่านรักษาอะไรอย่างเงี้ย ท่านก็ทำน้ำมนต์ลดให้ พรมให้ก็ก็ปรากฏว่าหายนะครับ แต่นะอันนี้คือทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ไม่ใช่ว่ามีพระกิ่งทำน้ำมนต์แล้วก็ไม่มีโรคไม่มีภัยไม่ใช่นะ ท่านต้องต้องดูแลสุขภาพนะทุกวันนี้ความเชื่อของเรา อดีตเขาก็ เราก็เป็นที่รู้กันเนาะอดีต การเข้าถึง ยาเข้าถึงโรงพยาบาลมันค่อนข้างยากนะ หมอก็มีน้อยนะสมัยโบราณ การรักษาโรคต่างๆก็ไม่ว่าจะเป็น ป่วยบางทีเราก็ตอนเด็กนะผมยังยังไปหาพระนะให้ให้ท่าน รักษาอย่างเช่น ขา ตกต้นมงต้นไม้อะไรเนี่ยก็ยังไปให้พระเป่านะผมก็งงว่ามันก็หายจริงๆนะ ตอนผมเป็นเด็กแขนหักบางคนต่อกระดูกอะไรอย่างเงี้ยยุคผมยังทันนะครับผมยังทันการ รักษาโรคด้วยวิธีการเป่านะ ผมก็งงเหมือนกันว่ามันก็หายเหมือนกันนะผมก็ ก็ไม่เข้าใจเอออันนี้อันนี้ก็เล่าสู่ฟังนะว่ามัน โบราณเขามีมีอะไรเขาก็นึกถึงพระเรียนก็คือพระสอน ไม่สบายก็ไปหาพระอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ยุคนี้เราก็ต้องไปหาหมอนะครับ วิทยาศาสตร์มันก้าวหน้านะเราก็ต้องไปหาหมอ ส่วน เครื่องรางวัตถุมงคลก็เป็นความเชื่อความสบายใจนะ ด้วยเหตุนี้นะโอเคด้วยเหตุนี้ผมถึง ชื่นชอบนะครับ ชื่นชอบในพระกิ่งนะพระกิ่งก็คือเขาสร้างยากนะ สร้างยากถ้าเจอกิ่งยุคโบราณนะ สร้างยากมีน้อยนะครับ เรื่องมูลค่าอาจจะ ต่างหาก เห็นผมขายถูกนะผมขายถูก ส่วนมากเป็นกิ่งอ่า หลัง ยุค สองพันห้าร้อย แล้วนะที่ผมขายถูกๆนั้นนะก็รู้ที่บ้างไม่รู้ที่บ้างนะครับ อ่าท่านเข้ามาเช่าบูชาท่าน ท่านต้องต้องเข้าใจด้วยนะว่าถ้าองค์ไหนผมไม่รู้ที่ แต่ผมดูดีผมก็ได้กำไรนิดๆหน่อยๆผมก็เอา เอาเท่านั้นแหละ อ่า โอเค ทีเนี้ยจะเล่าให้ฟังว่า พระกิ่ง อ่าเขาเขาเป็นพระ ยังไงพระเป็นพระดีแหละพระหมอเป็นที่รู้กันพระกิ่งก็คือพระหมอยา เป็นพระไพศยคุรุใช่ไหมไพศยคุรุเป็นพระหมอยาเป็นพระพุทธเจ้าอีกปางหนึ่ง ไหม อันเนี้ย อ่า เขาจะเป็นคติความเชื่อของ ของทางจีนทางทิเบตนะการสร้างพระ พระกิ่งแบบเนี้ยนะครับ เข้ามาหาไทยทางไหนนั่นแหละก็คือทาง เขมรเริ่มแรกก็เป็นเขมรก่อนนะครับโดยทางเขมรก็จะมีกิ่งบาเกงใช่ไหมเขมรผ่านลาวเข้ามาไทย ก็จะมาดังมากๆในในยุคของ สมเด็จพระสังฆราชแพรนะครับท่านสร้างพระกิ่งที่ สำหรับผมไม่มีปัญญาแตะต้องได้นะครับเพราะพูดถึงมูลค่า นะฮะเป็นตำนานกิ่งอาจจะ โอ้มีราคามูลค่าเยอะนะฮะ ทั้งพุทธคุณดีนะครับปกป้องคุ้มครองนะ เขาว่ามีพระกิ่งหนึ่งองค์เนี่ยคุ้มครองได้ทั้งบ้านทั้งเมืองเลยนะ เขาว่านะเขาว่ากันนะครับ แต่กิ่งยุคหลัง สองพันห้าร้อย แล้วเนี่ยก็ ก็จะมีการสร้างเยอะนะผมเชื่อแบบนั้นเพราะว่าโลหะ โลหะเยอะด้วยแล้วก็ความรู้ภูมิปัญญาของช่างแล้วก็ ครูบาอาจารย์ผู้สร้างเริ่ม มีการไปมาหาสู่กันได้ง่ายสะดวกขึ้นนะการสร้างพระกิ่งก็เลยมีมากขึ้นในช่วงหลังปี สองพันห้าร้อย นะครับ อาจจะพูดงง ไปไหมต้องขออภัยนะครับพูดผิดพูดถูกผมต้องขออภัย ผู้ที่มาดูนะครับ ฝากท่าน กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะ หากชื่นชอบในพระเครื่องวัตถุมงคลที่ผมนำมาเสนอนะครับ ก็สามารถติดต่อผมได้นะชอบองค์ไหนแคปรูปติดต่อมาหาผมได้นะครับ โอเคคลิปนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ